หากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่มีประสิทธิภาพสูงราคาย่อมเยา และพร้อมท้าทายตลาดจีน ที่แข่งขันรุนแรง iQOO Neo 11 อาจจะเป็นตัวเลือกที่คุณรอคอยอยู่แล้ว แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ มันจะมาพร้อมกับชิป Snapdragon 8 Elite ที่ยังไม่เคยเปิดตัวอย่างเป็นทางการและนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไป ล่าสุด iQOO Neo 11 ได้ปรากฏตัวบน Geekbench ก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ ซึ่งไม่ใช่แค่เป็นการเปิดเผยข้อมูลเบื้องต้น แต่ยังเป็นการยืนยันถึงกำลังการแข่งขันที่แฝงอยู่ของมันกับ OnePlus Ace 6 Redmi K90 Air และ Realme GT 8 ในตลาดจีน แต่นี่คือจุดที่น่าสงสัย ทำไม iQOO ถึงเลือกใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ที่ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ จากข้อมูลที่ปรากฏบน Geekbench มันเผยให้เห็นว่า iQOO Neo 11 จะมาพร้อมกับ RAM 16GB และระบบปฏิบัติการ Android 16 ซึ่งสามารถทำคะแนนทดสอบ Single Core ไปได้ 2,936 คะแนน และ Multi-core ที่ 8,818 คะแนนที่น่าสนใจคือมันยังมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 7500 mAh และรองรับการชาร์จเร็ว 100W ซึ่งเป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่ของสมาร์ทโฟนราคาย่อมเยายังไม่เคยเสนอ และนี่คือสิ่งที่คุณอาจจะต้องการถามตัวเอง การใช้หน้าจอ BOE Q10 OLED ขนาด 6.78 นิ้วที่รองรับความละเอียดระดับ 2K และอัตรา refresh rate 144 Hz จะทำให้ iQOO Neo 11 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักเล่นเกมหรือไม่ นอกจากนี้กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่น OIS และกล้อง Ultra-wide อีกหนึ่งตัวก็อาจจะเป็นจุดขายสำคัญสำหรับผู้ที่ชื่นชอบถ่ายภาพ แต่นี่คือจุดที่อาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้ง การใช้เซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือใต้จอแบบ Ultrasonic และมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่น ระดับ IP68 69 อาจจะทำให้ราคาของ iQOO Neo 11 สูงขึ้นแม้ว่ามันจะถูกตลาดเป็นสมาร์ทโฟนราคาย่อมเยาแต่คุณคิดว่า iQOO สามารถรักษาราคาให้อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมเยาได้หรือไม่ และสุดท้ายแม้ว่า iQOO 15 จะมีกำหนดเปิดตัวในอินเดียในเดือนพฤศจิกายนนี้แต่ยังไม่ชัดเจนว่า Neo 11 จะถูกนำไปเปิดตัวพร้อมกันด้วยหรือไม่การคาดการณ์ว่า iQOO Neo 11 อาจจะเข้าสู่ตลาดอินเดียในช่วงไตรมาสแรกของปี 2026 อาจจะเป็น เวลานานเกินไปสำหรับผู้ที่กำลังรอคอยอยู่ใช่ไหม ที่มา Gizmochina https://www.gizmochina.com/2025/10/23/iQOO-neo-11-geekbench-listing/